สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาผ่าตัดหรือต่อลายมือ
อืม
กับอาจารย์
เออบูรพา
อาจารย์บูรพา
จำไม่ได้แล้วที
ผดุงไทยทำไมจะจำไม่ได้อาจารย์แอดนะ
อันน่ะเออ
ชื่อเล่นยังจำได้เลย อาจารย์ไม่รู้จักชื่อเล่นผม นะ
อืม
โอเค เราจะมาต่อลายมือเป็นครั้งที่สามนะครับ กับอาจารย์แอดบูรพา ค่าครูสามร้อย
นี่ก็โจรไปเก้าร้อยแล้วสามที
อ่าโดนไปเก้าร้อยแล้ว ถ้าไม่อยากมา ไม่อยากไม่อยากไม่อยากเสียเก้าร้อย
เอามา เออไม่ต้องมา
ไม่ต้องมาตั้งแต่ต้นเลยนะครับนี่
อืมอืมจะได้ไม่ต้องเสีย
ผมเสียไปเก้าร้อยอ่ะ
เออนี่สามครั้งแล้ว
อ่ะ สามครั้ง
นะโมพุทธายานามามาเทวเทวโอม
อาจารย์ทำไมต้องต่อลายมือถึงสามครั้ง ควรจะประซ้ำ
เพราะบางคน บางคนมันเส้นมันต่อยาก
ครับ
อย่างเส้นเนี่ย เส้นชีวิตขาดทั้งสองมือเลยสามครั้งยังน้อยไปด้วยซ้ำแต่ว่าก็พยายามทำให้ดีที่สุดอ่ะ
ครับ อ้าว ครับผม
เพราะมันบางคนมันเส้นบางอย่างมันต่อยากต่อง่ายไม่เหมือนกันบางทีมันต่อง่ายๆมันทีเดียวก็ใช้ได้แล้ว
ครับ หลังจากออกทริปมีคนออกมาต่อกันเยอะไหม
ก็มี ก็มีมาหาเยอะเหมือนกัน
ครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
อืม
คือถ้าไม่เชื่อไม่ต้องมานะครับ ถ้ามีข้อสงสัยอยู่บ้าน
<laughs> ใช่เพราะว่าใช่ฉันก็ไม่ไหวด้วยมาเยอะฉันก็ไม่ไหว
อยู่บ้านเลยไม่ต้องมา อ่ะ อาจารย์วันนี้ผมจะตอบเป็นครั้งที่สามนะครับ ตามผมเชื่อนะครับว่าดี
อืม
โอเค
อืม เอาแหวนนี่ออกก่อน เดี๋ยวมาม้าแว่นแว่นขยายว่าไปไหนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวมาม้าไปไหนมาม้า คนเจ้าโอ
จะอ๋อ
แว่นขยายพ่อตรงเนี้ยไปไหน พ่อตาไม่ดีพ่อจะดู สีดำๆอ่ะ
ดำ
จะให้เห็นชัดๆหน่อยมันจะมีพ่อไว้แถวเนี้ย
ใช่หรอกเมื่อวานคนมาก็ อืม
อาจารย์สำนักสำนักหมอนี่ทำไมต้องลกๆหาอะไรไม่เจอ
มัน มันเยอะของใครให้มาก็จับวางวาง
นี่นะครับสำนักสำนักหมอทุกที่นะครับลกๆหมดไปหมด
มีระเบียบ มันเป็นอย่างเงี้ย
มันมีมีงูไหมอาจารย์เนี่ยแถวเนี้ย
น่าจะมีอ่ะ
เอออย่าดิหนูกลัว
ไม่เป็นไรใช้ใช้แว่นก็ได้อ่ะ
เออใช่เรื่อง อืม ต้องมอง
มันจะของมันจะเยอะมาก อืมติดละ เส้นชีวิตมือนี้ติด ติดละ ได้ละสามครั้งพอละ
สามครั้งเก้าร้อยนะครับ
อืม
ครั้งละสามร้อย
เก้าร้อยแล้วนะ
ถ้าอย่างนั้นถ้าไม่เชื่อกลัวเสียตังค์ไม่ต้องมาตั้งแต่ต้น
เออ ใช่
ไม่ได้มีปีก็
จะได้ไม่ต้องเสียตั้งแต่สามร้อยแรก
อ่า
อืม
คือ ไม่ว่าจะเป็นใครนะครับ ไม่ใช่เฉพาะผมนะครับ จะต่อให้ด้วยความปราณีตทุกคนนะครับ ไม่ใช่ว่าผมเป็นนักเจ้าของช่องจะต่อให้เหมือนกันทุกคน
ใช่เราเหมือนเป็นหมอต้องทำดีที่สุดถ้าเรามันเห็นแล้วมันมันเห็นว่ามันจำเป็นตรงไหนจะทำไปให้เขาต้องทำให้ดีสุดอย่างเนี้ยเส้นเจ้าขาดอ่ะเราจะทำช่วยๆไม่ได้
ทำ ครับ ครับ
เพราะมันเส้นชะตา ยังไงแล้วก็ต้องทำ ดีที่สุดเท่าที่เหมือนหมอก็ต้องรักษาสุดฝีมือ ความสามารถ ดีใจด้วยได้ช่วยคน แบบเนี้ยโอกาส นี่ก็ได้แก้ไขให้
อาจารย์เปิดเฉพาะพุธบ่ายนะ
พุธ
พุธเช้าพุธทั้งวัน
เพราะว่าพุธเช้าแค่เก้าโมง
วันอื่นๆวันอื่นๆที่ไม่เปิดให้อาจารย์ได้พักผ่อนนะครับ
เออมันไม่ไหวอ่ะ
อาจารย์อายุเท่าไหร่ละ
หกสิบกว่า
หกสิบกว่าหกสิบสอง
เออ
รุ่นพี่ผมสิบปี
เหรอ
อืม
ดูหน้าเหมือนเท่าเท่ากันเลยนะ
<laughs> โอ้ย ดู นี่นะครับ
อืม
อาจารย์ตรงตรงปาดปาดนี่ทำไง
นะ
อาจารย์เคลียร์ปาดออกครับ
ก็ปาดพวกอุปสรรคอะไรให้มันจะขึ้นฝอยๆเนี่ยพอปาดแล้วจะดีขึ้นเลย
อ่า ครับ
พอคนเราเนี่ยมันจะขึ้นรกๆๆมันเรามองไม่เห็นมันเป็นเขาเรียกว่า มันเป็นฝอยๆอุปสรรคนะเราขูดแล้วมันก็จะดีขึ้นถ้าไม่งั้นปล่อยมันก็จะรกอยู่เรา
ครับ อืม
ทำกระแสมัน ให้มันหายแล้วทำเล่นหลักๆอย่างเส้นชีวิตขาดเนี่ยเราก็ต่อจะจนติดอ่ะ เราไม่เอาเส้นนี้เพราะว่าเราไม่รู้จะไปทางไหนมันยาวมาก
ครับ
เราก็เลยเอาจากเนี่ย ต่อมาเป็นเส้นนี้เส้นใหม่
ครับ
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยมันขาดตรงนี้ถ้าเราตั้งใจจะต่อไปนี้ก็โอ้โหไปไกลเลยไม่รู้จะไปถึงตรงไหน
ครับ
เราก็เลยต่อจากตรงเนี้ย มาตรงนี้
อืม อ่า
ซึ่งถ้ามันติดแล้วก็มันก็ไม่เป็นไรละ
ครับ
นี่ซึ่งมันก็ติดแล้วคือถ้ามันผ่านตรงนี้ไม่ได้ก็รวยเลย
ฮะ
รวยเลยเพราะมันเปลี่ยนชะตาชีวิต ได้เวลารวยแล้ว อ่ะมือนี้มา ตามันมองไม่ชัด แว่นไอ้แว่นขยายนี่อยู่นี่โอ้ยเป็นงูกัดตายไปแล้ว มือมือซ้ายนี่ติดไม่สวย ยังติดไม่สวย อ้าวได้แล้วได้แล้ว เนี่ยตอนนี้มันติดแต่ว่ามือเนี่ยสองทีละ พอติดไปพอถึงจุดนึงมันแยกออกมาเอง
อ่า
แต่มือเนี่ยติด
ครับ
แต่มือเนี่ยตอนนี้มันติดด้วยอาคม
อืม
ใช่ไหมแต่พอวันสองวันเสร็จมันดีดออก ก็มีโอกาสก็เดือนละครั้งอะไรก็มาทำไปก่อน
ครับ
นะเพราะว่ามือเนี่ยติดแล้วแต่มือเนี่ยสองสามวันมันดีดออกเองอะ มันเพราะมันอยู่ด้วยอาคมอยู่ตอนนี้
ครับ
ก็ต้องเอาอาคมช่วยไปก่อน
เดี๋ยวเอานี่ไปก็จะไม่มาทำเนาะ
นะชาลิตินะเมตตาลุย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 อ้าวสำเร็จสำเร็จสำเร็จรวย
โอเค
ลงหน้าลงหน้า ต้องลงอีกไหมหน้าหน้าทองเนี่ย
ลง
อืม
เผื่อ เอฟ ซี จะเพิ่มขึ้นสักล้านหนึ่ง
โอ้โห ถึงแน่นอนตอนนี้ถึงเวลารวยแล้ว
ครับ
เพราะว่ามันผ่าน ช่วงวิกฤตชีวิตเสร็จแล้วมันจะเด้งเลย
ครับ
ทุกคนมันเป็นอย่างนี้
ครับ
เหมือนลูกบอลอ่ะเราอัดเตะไปแรงๆขนาดไหนมันเด้งกลับเท่านั้นอะไรก็ตามที่โดน ชีวิตทุกคนนะถ้าโดนอย่างนี้ถ้าโดนอะไรกดแรงๆนะมันจะเด้งแรงเท่านั้นเท่าคืนเท่ากัน ถึงเวลารวยแล้วอ่า
อันนี้เป็นความเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แต่แต่มันแปลกตรงที่หลายบุคคลเชื่อ
อืม เออ
ผมก็เชื่อนะครับ
นะเมตตาโมปานีบุตรยินดีตาอินดูยะละไข่ด้วยนะโมพุทธายะโอมสิบตีคูสิบตีตวะโอม จงบังเกิดเป็นนะเมตตาเงินทองไหลมาเทมา อ้าวรวย
ขอบคุณครับอาจารย์อาจารย์
อืม
สำนักอาจารย์นี้ อ่ะหลังจากต่อไปเนี่ย มีคนตำหนิมีคนว่าโอ้ยอาจารย์มันไรอะไรอะไรเงี้ยอาจารย์มองว่าไง
อืม มันก็เราก็เฉยๆเพราะว่าเราไม่ได้ สนับสนุนหรือไม่ได้เรียกให้คนมาหา
ครับ
ถ้าใครมาเราก็ทำ
อ่า
แต่เราไม่ได้บอกว่าต้องมาทำแล้วดี <laughs> หรือว่าอะไรนะ
อ่า
คือถ้าจำเป็นต้องทำแล้วก็ทำให้อยากมาทำแล้วก็ทำถ้าใครว่าว่าไม่ดีก็อย่ามาทำก็เท่านั้นเอง
อ่า ถ้าใครคิดแค่คิดว่าไม่ดีไม่ต้องมา
เออก็เท่านั้นแหละ
เดี๋ยวจะเข้าตัวนะเพราะว่าทำแล้วไม่ดี
อืม ก็แล้วแต่เขาถ้าถ้าเขาคิดมากหรือว่าอะไรว่ามันอย่างนั้นอย่างนี้ก็ไม่เราทำเนี่ยเพราะว่าคนที่เขาจำเป็นจะต้องทำ
ครับ ครับ
ว่าเออเขาเขาอย่างนี้เราก็ทำให้อ่า
นี่นะครับ
ไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไร
อาจารย์ขอเบอร์หน่อย
จำไม่ได้
เบอร์อะไร อ้าว เบอร์จะไม่ได้เดี๋ยวก็เขียนไว้
เออ
ในกระทู้แรกนะครับคุณก็ไล่ไล่ดูกันบ้าง
เออ
ไม่ใช่ เอ อาร์ เอ อาร์ ถามไล่ดูกันนิดนึง
เออเบอร์เบอร์แม่เบอร์อะไรนะ
ศูนย์แปดเจ็ด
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 ห้าห้าแปด
ห้าห้าแปด
ห้าเก้าแปดเก้า
ห้าเก้าแปดเก้าอันนี้อันนี้น้ำมนต์เหล็กไหล
เออ
อันอันน้ำมนต์เหล็กไหลเอาไว้กินแก้โรค ไม่
อืม
บรรเทาบรรเทาโรคเดี๋ยวเขาบอก
ใช่ใครเชื่อ ใครเชื่ออานุภาพเหล็กไหลก็เมื่อก่อนเนี่ยแจกโอ้โหดังมากเลยน้ำมนต์เหล็กไหลใครอืม
เดี๋ยววันนี้เพิ่งวันนี้เพิ่งลงออกอากาศไป
เออเขานึกว่าเขานึกว่า ไม่ขายแล้วเอ้ยไม่ได้จำหน่ายเอ้ยไม่ได้แจกเออจริงๆอ่ะมันแจกอยู่อ่าถ้าใครมาขอก็ยังให้เหมือนเดิม
อ่าไม่ไม่ไม่ทำไม่ได้แจกแล้ว แจกอยู่เหมือนเดิม ครับก็พกน้ำมานะครับคุณอยากได้ขวดเท่านี้คุณก็พกน้ำขวดเท่านี้มา
อืม
ผมอ่าผมเอาขวดใหญ่มานะ
อืม
ผมก็วันนี้เอามาสิบสองขวด
ก็ อืม
นั่นนะครับคือถ้าใครอยากได้ขวดขนาดไหนไอไอไอสิบห้าลิตรนะไม่ต้องเอามานะ
อืมอืม
<laughs> เอาเอาแค่หนึ่งจุดห้าพอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีคนได้เอาหนึ่งจุดห้าลิตรมา
เออนี่มันเอาใช่เดี๋ยวเป็นเป็นรถเลยก็ยุ่งอ่ะ
สิบห้าลิตรมา ครับผมเป็นความเชื่อนะครับก็คือ
ทำไม่ไหว
ที่เชื่อมาสามสิบปีแล้ว
อืม นานแล้ว
นานแล้วนะครับที่นี่ยังมี
เชื่ออานุภาพเหล็กไหลอ่ะใช่ไหมก็มันก็อัศจรรย์อ่ะ
ครับผม ครับ
แล้วเราก็จะไม่ได้อะไรเราก็แจกอยู่แล้ว
ครับผม
อืม
แค่นี้ครับสวัสดีครับ